กระทรวงก่อน
อืม
ได้รับนโยบายมาจากท่านนายกเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะ ก็จะขออนุญาตคุยกับกระทรวงเพื่อจะให้ integrate ให้มันทุกอย่างมัน
อืม
มันไปด้วยกันได้ ต้องการอย่างเดียวรับโจทย์ท่านนายกมาอย่างคืออยากเห็น นโยบายทางต่างประเทศในปัจจุบันเนี่ย ได้ benefit ไม่ใช่ประเทศอย่างเดียวต้องประชาชนจริงๆ
ท่านคะเห็นล่าสุดเอ่อของสื่อโซเชียลของพม่าที่ลงบอกว่าคุณทักษิณไปคุยกับ ตัวแทนชนกลุ่มน้อยนี่เราได้ถามได้ตรวจสอบไหมว่า
อันนี้ผมก็เพิ่งได้ได้ข่าวเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็คิดว่าทางพม่าเองต้องต้องยอมรับว่าท่านทักษิณเนี่ยเป็นคนที่กว้างขวางและมีเพื่อนฝูงเยอะ พม่าก็คงเห็นว่าท่าน จะสามารถช่วยได้ก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่ทางพม่าเขาคุยกับท่านซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับรัฐบาล
ซึ่ง
แปลว่าเป็นการคุยส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับในนามเกี่ยวกับรัฐบาลไทย
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลรัฐบาลไม่ก็อย่างที่บอกว่าเพิ่งเพิ่งเราก็เพิ่งทราบเรื่อง
แต่ แต่จุด จุดยืนของรัฐบาลไทยก็คือต้องการให้เขาเกิดความสงบเรียบร้อย
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีการเป็นตัวกลางในการเจรจาอยู่พอสมควรนะ
ใช่ใช่แล้วเราก็เราก็ดำเนินการอยู่ทั้งในกรอบของอาเซียนด้วยนะครับซึ่งอันนั้นก็ต้องเป็นไปตามที่ควรจะเป็น
ค่ะ
บางอย่างก็กำลังดำเนินการอยู่ก็ยังไม่อยากเปิดเผยครับแต่ถูกต้องครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องการเห็นความสมานฉันท์ปรองดองแล้วก็สันติภาพเกิดขึ้นในพม่า เพราะถ้ามีอะไร ยังเป็นอยู่อย่างนี้ประเทศไทยก็ลำบากเพราะว่า ในฐานะที่เรามีพรมแดนเชื่อมติดต่อกันกับประเทศเมียนมาเนี่ย ยาวมากเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้น
อืม
มันก็จะกระทบเราแล้วเราก็อยากเห็นการ สันติภาพที่เกิดขึ้นอย่างถาวรในประเทศพม่าเพราะฉะนั้นใครช่วยอะไรได้ก็ก็ก็ควรจะช่วย
คือไม่ไม่จำเป็นต้อง official ก็คือใครใช้อืม
ไม่จำเป็นเพราะว่านั่นก็เป็นเรื่องที่ทาง ทางพม่าไม่ว่าจะเป็นภาครัฐบาลหรือชนกลุ่มน้อยเขามาขอให้ท่านทักษิณเป็นคนช่วยก็ก็นั่นเป็นเรื่องของเขาเป็นสิทธิของเขา
แนวทางที่คุณทักษิณคุยนี่ก็คือตรงกับแนวทางของกระทรวงต่างประเทศไหมคะ
ผมผมยังไม่เห็นอย่างที่ผมบอกไงว่าเพิ่งเพิ่งก็ได้ยินจากข่าวผมไม่ทราบว่าในเรื่องนั้นเพราะว่าเราก็อย่างที่บอกนะครับไม่
ค่ะ
ไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรก็เป็นเรื่องที่พม่าเขาจะไปว่ากันเองซึ่งก็เป็น เป็นสิทธิของเขาที่เขาจะไปปรึกษาหารือกันอันนี้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาล ส่วนจะตรงหรือไม่ก็เราก็ดำเนินการไปในส่วนของเราร่วมกับอาเซียนอันนั้นคืออย่างที่หนึ่งแล้วอีกขณะเดียวกันในเรื่องของ สิทธิมนุษยชนทั้งหลายนะครับไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเราก็ดำเนินการต่อไปภายใต้กรอบของอาเซียน
ท่านคะแล้วคณะกรรมการฉุกเฉินด้านชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยนายกมอบหมายให้ท่านเป็นเฮดหรือว่าต้องเป็นรองนายกอะไรไหมคะ
อ่าเดี๋ยวขอไปอย่างที่บอกนะครับเรื่องเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนโยบายก็จะขอคุยกับทางกระทรวงเพื่อความเหมาะสม
ค่ะ นโยบาย
ซะก่อนว่าอะไรยังไง
แต่เบื้องต้นได้คุยกับทางฝ่ายความมั่นคงอะไรวันก่อน
ยังเลยเพราะว่าเพราะว่าพอรับ
อ๋อ
ถวายสัตย์ปั๊บก็ วันหยุดพอดี
เห็นเห็นวันก่อนที่นายกเชิญขึ้นไปคุยพร้อมผบทบกับผบสูงสุด
เดี๋ยวขอคุยก่อน อ๋ออันนั้นอันนั้นไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้มีรายยังไม่ได้ลงในรายละเอียดก็ก็เพียงแต่ให้
ก่อน รู้จัก
นโยบายกว้างๆนะครับก็ขอเดี๋ยวขอหารือในรายละเอียดกับทางกระทรวง นโยบายอย่างที่ผมเรียนว่าท่านนายกก็มอบนโยบายมามาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ จะขอไปคุยกับทางฝ่ายปฏิบัติก็คือทางกระทรวงว่าเราจะ implement นโยบายให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็รวมทั้งที่เมื่อกี้ถามว่าในส่วนของความมั่นคงส่วนของทหารเราจะเราจะแบ่งหน้าที่กันยังไง เป้าหมายก็ชัดเจนว่าเราต้องกำหนดจุด วัตถุประสงค์ก่อนว่าเราต้องการอะไรแล้วก็ค่อยมากำหนดว่าใครจะมีหน้าที่เล่นบทบาทยังไงก็ว่ากันไป
มีข่าวว่าคุณทักษิณเองได้เข้าไปช่วยเจรจากับชนกลุ่มน้อยอะค่ะ
นี่ผมไม่ทราบว่ามีการไปเจรจาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราเองเนี่ยทางฝ่ายกระทรวงต่างประเทศความมั่นคงเองนะครับ เรามีการพูดคุยกับทุกๆกลุ่มอยู่แล้ว แต่เป็นเรื่องของชั้นความลับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราไม่อยากจะเปิดเผยนะครับ
แต่เรายืนยันในหลักการเดิมว่าเราต้องการให้เกิดสันติภาพในเมียนมา
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนครับแล้วเราเองเนี่ยผมว่าประเทศไทยมีความชอบธรรม ในการที่จะเป็นผู้นำในการเจรจาเพราะเรามีเขตชายแดนติดพม่าเยอะนะครับ เรายืนยันว่าเราจะปฏิบัติตามแนวทางที่ทาง อาเซียนได้ set up ขึ้นมาให้เราทำนะครับ แล้วก็เรื่องของ การช่วยเหลือทางสิทธิมนุษยชนก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราดูแลอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
รัฐบาลจะรัฐบาลจะอึดอัดใจไหมคะการที่คุณทักษิณไปคุยคู่ขนานกับทางการไทยที่จะไปดูแลตรงนี้ค่ะ
ผม ผมไม่ทราบนะครับว่ามีการไปพูดคุยหรือเปล่านะครับ แต่ผมเชื่อว่าทุกท่านจะมีความหวังดีต่อประเทศนะครับครับขอบคุณมากครับ